สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เราดูพระเหรียญที่มัน นะ องค์ใหญ่ๆ ก็ มากมายละ วันนี้เปลี่ยนฟิลมาดูเหรียญเล็กแต่พุทธคุณไม่เล็ก กันอีกสักล็อตหนึ่ง จริงๆมีเยอะเยอะมากเหรียญเล็กๆเนี่ยพุทธคุณแบบว่านะ เอามาตอนนี้ก็เอามาสัก รอบแรกก่อนแล้วค่อยทยอยไปนะเพราะว่าเดี๋ยวพระมันเยอะไง เพื่อนๆก็คอยดูไปใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับใครยังไม่ได้กดเป็นเพื่อนกันนะ หรือว่าคลิปไหนที่มันเป็นประโยชน์นะครับควรจะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รู้ได้ดูกันก็ อย่าลืมกด แชร์ข้อมูลแล้วก็นะกดติดตามเป็นเพื่อนกันไป นะครับ เราจะได้ นะรับฟังพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน มีอะไรที่คอมเมนต์ น่าสงสัยหรือว่ามีข้อสงสัยมีอะไรอยากถามหรือมีอะไรสนับสนุนข้อมูล ในแต่ละคลิปแต่ละคลิปเพื่อนๆก็นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะคอมเมนต์กันเข้ามา วันนี้นะครับเอาเหรียญเล็กเป็นเหรียญเม็ดแตงนะ เป็นเหรียญเม็ดแตง นะครับเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อผลวัดทุ่งนารี ทาง นะครับทางจังหวัดพัทลุงนี่ก็เกจิใหญ่เกจิดังในยุคปัจจุบันเลยหลวงพ่อผลนะวัดทุ่งนารีนะครับเป็นรุ่นวางศิลาฤกษ์ในการสร้างโบสถ์นะเป็นเม็ดแตงรุ่นแรกของท่านเลยเม็ดแตงรุ่นแรกของท่าน นะหลวงพ่อผลวัดทุ่งนารีท่านจำชื่อให้แม่นนะหลวงพ่อองค์นี้เก่งมากหลวงพ่อองค์นี้เก่งมากเขาเป็นน่าจะเป็นทางสายเขาอ้อ นะได้รับทานถ่ายทอดวิทยาคมมาจากครูบาอาจารย์ หลายท่านนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านก็ ทำพระแล้วก็ปลุกเสกพระเนี่ย ได้ความเข้มขลังนะเป็นที่เลื่องลือของพี่น้องชาวปักใต้เรานะครับคนที่อยู่ทางใต้ทางพัทลุงเนี่ยจะรู้จักดี จะรู้จักดี ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเจอนะไปเจอที่ไหนไปเจอ ตรงไหนนะนิมนต์ท่านกลับบ้านนิมนต์ท่านกลับวัดเป็นพระดีนะครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ใช้แล้วเกิดประโยชน์ใช้แล้วเกิดผลนะสิ่งนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็เก็บกลับบ้านกัน นะครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆก่อนที่จะมาดูรายละเอียดเหรียญกันนะก่อนที่จะมาดูรายละเอียดในเหรียญ นะครับวันนี้เราก็มาคุยกันต่อมาคุยกันเรื่องไอ้การเก็บพระนี่แหละ นะการเรียนรู้เรื่องพระเครื่องเนี่ยวันนี้พูดไปกี่เดือนกี่ปีมันพูดได้เรื่อยๆอะครับเพื่อนๆนะบางทีเนี่ยเราอยากจะย้ำทำไมผมต้องย้ำอะไรผมต้องพูดให้มัน ได้ ให้มันซึมซับเข้าไปในความรู้สึกของเพื่อนๆเวลาดูคลิปผมอาจจะ ไม่ใช่แบบมาชี้ตำหนิไม่ใช่แบบสไตล์ของแบบว่าฟันธงอย่างง้นอย่างนี้ไม่ใช่ครับ ผมอยากคุยกับพวกท่านอยากทำความเข้าใจกันให้เยอะๆนะท่านจะได้ไม่ต้องโดนใครหลอกท่าน ท่านจะได้ไม่ต้องไปโดนเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ การเช่าหาพระเนี่ยมันเป็นการลงทุนนะเป็นการลงทุนถ้าได้ของดีท่านก็ถือว่าโชคดีภูมิใจไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านลงเงินไปแล้วลงทุนไปแล้วท่านได้ของไม่ดีเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ มันจะไปต้มน้ำร้อนกินเหมือนมาม่าก็ไม่ได้ นะ เสียก็คือเสียไปเลย เงินท่านหามาได้กว่าแต่ละบาทกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทกว่าจะได้เงินมาแต่ละ นะก้อนเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันอยู่ๆแล้วมันได้นะครับท่านต้องทำงานด้วยแลกมาด้วยแรงเหงื่อแรงกาย นะครับ แล้วท่านมาดูเขาหลอกนะเพราะเห็นแก่ความว่าเฮ้ยนะผมถึงบอกอย่าโลภ การที่เราจะไปเช่าพระหาพระที่มันมีราคาแพง นะซื้อถูกๆแล้วคิดว่าจะขายได้ราคาแพงๆนะหวังจะเป็นเศรษฐีหวังจะฟุกท่านไปซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าครับท่านไปซื้อหวยดีกว่าครับ นะ ท่านยังมีโอกาสได้ถูกท่านยังมีโอกาสได้เงิน ฝันให้ดีๆนะครับโชคดีอาจจะเป็นของท่านท่านทำบุญให้เยอะๆนะทำบุญให้เยอะๆการให้ทานเป็นสิ่งที่ผมบอกแล้วครับให้ทานคนบางทีมันก็เป็นความสุขขึ้นสวรรค์ทันที นะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายมันเป็นเรื่องของชีวิตของคนทั่วไปเป็นปุถุชนคนทั่วไปก็คือการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย คนจนก็ต้องมีสิทธิ์ซื้อสิทธิ์นะครับใช้สิทธิ์ในการซื้อหวยรวยเบอร์ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านยังไม่ศึกษาพระเครื่องท่านยังเข้าใจในความคลาดเคลื่อนท่านยังหลงในเรื่องของความโลภอยู่ นั่นคือหายนะของท่านนั่นคือการสูญเสียเงินของท่านที่จะต้องไปกับไอ้เรื่องพวกนี้ โดยที่ไม่ใช่เหตุ มันไม่มีหรอกครับคุณขายพระขายองค์ละ100 200 300แล้วท่านจะเอาพระองค์นั้นมาขายได้หลักแสนหลักล้านหลักหมื่นมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่ท่านยังตั้งใจในเรื่องการขายพระซื้อพระโดยการคิดว่ามันจะต้องฟลุกมันจะต้อง นะได้ของดีมันเป็นไปไม่ได้ ท่องคำว่าเป็นไปไม่ได้เลย ขณะท่านส่องดูกับมือท่านท่านเห็นกับตาท่านท่านยังโดนมันยังเก๊ได้เลย คิดว่าท่านรู้ดีหรือยังเข้าใจตัวเองมากพอหรือยัง นะครับ สิ่งนี้คือความเป็นห่วงของผมสิ่งนี้คือความที่ตั้งใจของผมอยากจะเอาความรู้อย่างเงี้ยมาบอกมากล่าวกับพี่น้อง เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปผม ผมบอกแล้วไงว่าถ้าเมื่อไหร่ท่านตั้งใจจะไปหาพระที่มันมีพุทธคุณ นะราคาไม่พอไหวราคาพอที่เราจะเช่าหาได้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นกลางๆตัวแล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคน ถ้ามีเงินหมื่นซื้อพระหลักร้อยหลักพันก็ได้หลายองค์และเป็นพระแท้พระดีท่านดูเป็น นี่แหละครับท่านได้ของดีแน่นอน นี่แหละครับคือการเก็บออมของท่านที่ถูกต้อง นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านจะออกไปจากบ้านและท่านท่องว่าท่านจะไปหาสมเด็จพระระฆังท่านจะไปหาสมเด็จ นะพระที่มีราคาแพงๆหรือองค์พ่อที่เป็นพระเหรียญพระอะไรก็แล้วแต่นะพระหล่อก็แล้วกัน นะอย่างหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอย่างเงี้ยคิดโอ้โห กูจะต้องได้แม้ดูแล้วเป็นนะหล่อหล่อหล่อเหมือนกันสมเด็จก็โอ้โหนี่เนื้อดินชินผงผงเหมือนกันแหมพุทธคุณพิมพ์ตรงตรงใช่คิดอยู่อย่างนั้นคือมโน มันเป็นการมโนมันนั้นคิดเข้าข้างตัวเองนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมเป็นห่วงเพื่อนๆเป็นห่วงมากเป็นห่วงความมโนเป็นห่วงความที่เราคิดเราโลภเราคิดว่าเราเก่งเราคิดว่าเรา จะต้องแหมซื้อผ้าจากออนไลน์มา300คิดว่าจะต้องขายได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะ มันเป็นไปไม่ได้ ท่องคำว่าเป็นไปไม่ได้ขนาดดูกับตามีอยู่กับมือเนี่ยมันยังไม่แท้เลยหลวงพ่อดังๆของหลวงพี่หรือเพื่อนๆเนี่ยมีเอามาดูดิ สมเด็จคิดว่ามีเยอะๆนะเอามาดูสิมันเหมือนของเขาไหมมันจริงไหมมันใช่ไหมศึกษาให้ดีๆข้อมูลเดี๋ยวนี้การเรียนรู้มันมีหมด นะครับมันมีช่องทางในการเรียนในการศึกษามีเยอะ มันมีมากกว่าเก่าเยอะแยะครับมีครูบาอาจารย์มีเซียนใหญ่ๆนะเอามาให้เราดูเอามาให้เราศึกษา นะ ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ผู้คนนะมันจับต้องถึงอยู่แล้วมันไม่ต้องไปยืมมือใครมาดึงไปหาไปโน่นไปนี่หรอกครับ อะไรที่คิดว่ามันใช่แล้วถ้าบอกไม่ใช่ถ้าเชื่อตัวท่านท่านก็เก็บรักษาไว้ คือพวกนี้มันพิสูจน์ได้ มันดูได้ ไม่ต้องไปฟังคนอื่น ฟังได้แต่ก็อย่าเอาไปแบบว่าเฮ้ยมันต้องใช่เหมือนเขาที่เขาพูดหมดมันเป็นไปไม่ได้ครับ ตาเราก็มีอุปกรณ์ในการศึกษาเราก็มีโทรศัพท์เครื่องเราก็มีเหมือนเขาเราก็เซิร์ชเข้าไปหาข้อมูลศึกษาอะไรหลายๆอย่างไป ถ้ามีโอกาสได้เจอพระแท้ท่านได้มีโอกาสได้เจอพระดีแต่ที่แน่ๆสุดละครับพระที่มันเป็นเรื่องพระพื้นที่ท่าน นะพระจังหวัดท่านพระอำเภอท่านเนี่ยท่านเจอท่านต้องเก็บ ท่านเจอท่านต้องจำให้ได้และท่านต้องเก็บกลับบ้านกลับบ้านผมว่าอนาคตเนี่ย นะทุกอย่างมันก็จะมีการตลาดเกิดขึ้นมีการซื้อมีการแลกเปลี่ยนกันมีการ นะหมุนเวียนเงินในพื้นที่ของท่านแน่นอนท่านซื้อมา100ท่านอาจจะไปขาย200 300 500ท่านก็ได้เงิน สมมุติว่าท่านซื้อมาแล้วเก็บไว้องค์ละ100หลายร้อยเป็นพันองค์ท่านก็ได้เงินแสนเงินล้านน่ะ หลักคิดง่ายๆเอาแบบพื้นฐานไม่ต้องไปทะเยอทะยานหาของดีๆคิดว่ามันใช่ไม่ใช่หรอกนอกจากว่าท่านเก่งท่านเข้าสู่กระบวนการในการเรียนรู้ในการศึกษาในการแลกเปลี่ยนในการลงทุนท่านมีทุนเยอะๆอาจจะไปซื้อพระกับเซียนมาเก็บได้ นะคนที่เราคิดว่าเขาเป็นคนดีอ่ะเขาที่ไม่จะไม่หลอกเราเนี่ยเขารับประกันน่ะเขาซื้อเขากล้าซื้อเราก็กล้าซื้อเขามาเก็บแล้วพอถึงวันหนึ่งมันมีราคาแล้วก็ไปขายเขาต่อมันก็จะเกิดการ revolving และมีการหมุนเวียนเงินมีการสภาพคล่องในตลาดพระแล้วเขาก็ซื้อคืนไปเราซื้อเขา200,000วันนี้เราอาจจะไปขายเขา 250,000 220,000 230,000ท่านได้กำไรอ่ะเมื่อธุรกิจมันโตอ่ะ เมื่อการหมุนเวียนมันเพิ่มขึ้นน่ะถูกไหมครับเนี่ยคือการลงทุนคือการทำธุรกิจแต่วันนี้เรามีทุนน้อยเราก็ซื้อที่มัน เป็นพระบ้านเราเป็นพระที่ราคาไม่แพงแต่มีพุทธคุณเก็บไว้ก่อน เป็นพระแท้แน่นอนนะโอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวดู เหรียญหลวงพ่อ เขาเรียกว่าหลวงพ่อผลนะเห็นไหมนี่เป็นเม็ดแตงรุ่นแรกท่านนะครับ หลวงพ่อผลวัดทุ่งนารีนะเป็นเม็ดแตงรุ่นแรกแต่ไม่ใช่เหรียญรุ่นแรกรุ่นแรกของท่านก็มีนะเหรียญแต่อันนี้เป็นเม็ดแตงรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญเล็กๆแต่ว่าพุทธคุณไม่เล็กนะ เพื่อนๆจำพิมพ์จำหน้าให้ได้ไหมครับจำพิมพ์จำหน้าให้ได้นะความชัดเจนความคมเนี่ยความเรียบร้อยของงานผมถึงบอกว่า พระทุกอย่างจะเป็นเนื้อดินชินผลนะถ้ามันกระบวนการสร้างแบบไหนความเรียบร้อยต้องมาก่อน ความเรียบร้อยความเขาเรียกอะไรความสะอาดสะอ้านความเรียบร้อยความคมชัดพวกเนี้ยนะ มันจะต้องมาก่อนถ้าเมื่อไหร่มันมีบิดเบี้ยวๆนะครับมีล้มล้มลุกลุกมือว่าไม่คมไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย อันนั้น เบลอๆอย่างเงี้ยนะครับท่านก็ต้องพึงคิดไว้ก่อนมันอาจจะไม่ใช่ของแท้ของดี นะยิ่งมาพร้อมกับห่วงอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเป็นพระแท้ได้ นะครับเป็นพระแท้ได้ นะครับจำพิมพ์จำหน้าให้ได้เจอที่ไหนให้เพื่อนทุกท่านนิมนต์กลับวัด ตอนนี้ราคาไม่ถูกนะอย่างนี้ก็คือหลักพันต้นพันกลางแล้วนะหลวงพ่อผล นะครับเพราะเป็นเม็ดแตงรุ่นแรกของท่านหายากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นแล้ว นะ เจอแล้วให้เก็บครับถึงท่านจะเป็นเกจิรุ่นใหม่แต่ฝีมือท่านไม่ใหม่นะท่านเก่งนะท่านเก่งนะ จำคำพูดไว้นั่นก็คือพระดีพระเก่งพระที่ปลุกเสกของสิ่งวัตถุมงคลแล้วมีพุทธคุณโดดเด่นน่ะ หลวงพ่อผลวัดทุ่งนารีจำให้แม่นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ